สวัสดีผู้ติดตามทางช่อง YouTube ทุกคน แล้วก็สวัสดีชาวชุมชน Luna Classic ทุกท่านด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาคุยเรื่องของเหรียญ LUNC กันเช่นเคยนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปตอนเช้านะครับผมเพราะว่างานตอนเช้านี่ค่อนข้างเยอะนะครับผมก็เลยเปลี่ยนมาลงคลิปช่วงตอนบ่ายแทนนะครับผมในช่วงนี้นะครับ ยังไงก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมมาเข้าสู่ช่วงข่าวกันเลยนะครับ โดยคลิปนี้นะครับมีชื่อว่า Luna Classic ควรลดหย่อนภาษี 1.2% ต่อหรือไม่ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมน็อตกับช่องน็อตศุภพงศ์ในช่วงแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการขุดเหรียญคริปโตเคอเรนซีการเทรดเหรียญคริปโตเคอเรนซีและอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับวงการคริปโตเคอเรนซีในปัจจุบันนี้นะครับ ก่อนจะเข้าสู่ข่าวนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของเรานะครับผม ก็มาเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะครับผม เป็นข่าวที่มาจากข่าวต่างประเทศที่ผมได้แปลออกมาแล้วนะครับ มีเนื้อหาข่าวว่า Terra Classic นะครับควรลดหย่อนภาษี 1.2% หรือไม่ นี่คือสิ่งที่ชุมชนคิดนะครับ ข้อเสนอ 5234 นะครับผมได้มีการหารือในชุมชนของ Terra Classic ในทุกวันนี้นะครับผมหลังจากที่ CZ CEO ของ Binance นะครับผมได้แนะนำค่าธรรมเนียมที่น้อยกว่าเพื่อเพิ่มอัตราการ burn ของ Terra Classic นะครับ สมาชิกชุมชนอาคุจิโร่นะครับผมได้เสนอการลดหย่อนภาษีการเผาเป็น 0.2% นะครับและตั้ง 10% เพื่อเป็นเงินทุนโครงสร้างพื้นฐานและสนับสนุนระบบนิเวศของ Terra Classic กลุ่มที่อยู่เบื้องหลังการลดหย่อนภาษี 1.2% และแผนการฟื้นฟู Terra Classic รองรับข้อเสนอ 5234 Terra Rebel นะครับเป็นกลุ่มนักพัฒนาอาสาสมัครที่อยู่เบื้องหลังการลดหย่อนภาษี 1.2% กำลังขอความคิดเห็นจากชุมชน Terra Classic เกี่ยวกับข้อเสนอนี้นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ Terra Rebel นะครับหัวหน้านักพัฒนาอย่างเอ็ดเวิร์ดคิมและอเล็ก ได้แสดงการสนับสนุนข้อเสนอ 5234 เอ็ดเวิร์ดคิมนะครับผู้เขียนร่วมของข้อเสนอนะครับการลดหย่อนภาษี 1.2% ได้ทวิตเมื่อวันที่ 15 ตุลาคมนะครับได้เปิดเผยว่าหลังจากการวิเคราะห์โดยละเอียดแล้ว เขาโหวตใช่นะครับต่อข้อเสนอ เขาอธิบายผลกระทบของการลดหย่อนภาษี 0.2% และจัดสรรงบ 10% ให้กับชุมชนสำหรับบล็อกเชนของ Terra Classic เขาเชื่อว่ากลุ่มชุมชนสามารถใช้กองทุนฉุกเฉินได้ ดึงดูด DApp และโครงการกลับมายังเครือข่ายของ Terra Classic และจ่ายเงินคืนให้กับนักพัฒนาเพื่อปรับปรุงบล็อกเชน นอกจากนี้เขายังเพิ่มประสิทธิภาพ Machine Learning เพื่อขับเคลื่อนการตัดสินใจการลดหย่อนภาษี 0.2% เขาคิดว่าโครงการหรือ DApp จะย้ายออกจาก LUNC เนื่องจากภาษีออนไลน์ แต่ส่วนใหญ่การสนับสนุนภาษีออนไลน์ ควรทำการสำรวจต่อไป เนื่องจากมีข้อมูลไม่เพียงพอที่สนับสนุนภาษี 0.2% จะทำให้ปริมาณการซื้อขายเพิ่มขึ้น ในขณะที่อเล็กนะครับโหวตว่าไม่นะครับ ให้กับข้อเสนอการเปลี่ยนแปลงภาษีโดยไม่ได้ตั้งใจ ก่อนที่จะเปิดเผยว่าอัตราการเผาที่ต่ำกว่านะครับเมื่อรวมกับการอัปเกรดคอสมอสแล้วจะช่วยปรับปรุงสภาพคล่องในบล็อกเชน นอกจากนี้ยังจะทำให้ DApp นะครับสร้างบน Terra Classic และกู้คืนปริมาณการซื้อขายของ LUNC ที่หายไป ในขณะเดียวกันนะครับผม Validator และสมาชิกคนอื่นๆนะครับผมดูเหมือนว่าจะสนับสนุนข้อเสนอตามคำขอคำแนะนำของ CZ CEO ของ Binance นะครับเพื่อลดค่าธรรมเนียม ราคาของ Terra Classic ส่วนใหญ่กำลังเพิ่มขึ้นหลังจากการหักภาษี การ staking และกิจกรรมกำกับดูแลอื่นๆนะครับ นอกจากนี้ Binance ยังมีบทบาทสำคัญในการเพิ่มอัตราการ burn ด้วยการตัดสินใจ burn ค่าธรรมเนียมการซื้อขายของ LUNC ในขณะนี้นะครับผม LUNC มีการซื้อขายอยู่ที่ 0.00027 ดอลลาร์ ลดลงกว่า 3% ใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา ปริมาณการซื้อขายลดลง 50% นะครับ เนื่องจากอารมณ์ความไม่พึงพอใจนะครับของนักลงทุนทั่วทั้งตลาด จนถึงปัจจุบันนี้นะครับโทเค็นของ LUNC กว่า 19,000 ล้านโทเค็นนะครับถูกเผาไปทั้งหมด นอกจากนี้การหักภาษียังคิดเป็น 6,000 ล้านโทเค็น ในขณะที่การเผาไหม้คิดเป็น 13,000 ล้านโทเค็น ก็มาถึงช่วงตีเส้นกราฟนะครับ เราจะคาดคะเนนะครับราคาของ LUNC รายวันนะครับว่าวันนี้จะมีแนวรับแนวต้านอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ได้ 100% นะครับผมอย่าเชื่อผมมาก ก็ลองเก็บไปเป็นข้อมูลแล้วก็ลองพิจารณากันดูนะครับ มาดูราคาของ LUNC นะครับจาก Bitkub Exchange นะครับผมราคาล่าสุดนะครับมีการซื้อขายอยู่ที่ 0.0103 บาท ใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับราคาสูงสุดอยู่ที่ 0.0107 บาท และราคาต่ำสุดอยู่ที่ 0.010 บาท เมื่อดูจากเส้นกราฟนะครับผมของ LUNC นะครับผมไม่ต้องตีเส้น trend line นะครับก็พอจะเดาออกนะครับว่าทิศทางของ LUNC ในช่วงนี้นะครับจะอยู่ในการ sideway นะครับผมส่วนใหญ่จะเป็นการ sideway นะฮะอยู่ที่ราคา 0.0102 นะครับผมถึง 0.0103 บาทนะครับ มาดูการใช้เส้น indicator RSI กันบ้างนะครับผมจากการใช้เส้น indicator RSI นะครับผมจะเห็นได้ว่าก่อนหน้านี้นะครับจะมีการ sideway นะครับผมของเส้นกราฟนะครับผมจะมีการทะลุนะครับทั้งข้างบนทั้งข้างล่างเลยนะครับผมของเส้นกราฟนะครับดูแล้วนะครับจะมีการ sideway ซะมากกว่านะครับผมเป็นการ sideway ของราคานะครับยังไม่มีทิศทางของการขึ้น หรือการลงของราคาอย่างแน่ชัดนะครับ มาดูจาก Indicator MACD กันบ้างนะครับผมจากกราฟของ Indicator MACD นะครับจะเห็นได้ว่ากราฟเนี่ยจะมีการเส้นล่างแล้วนะครับผมจะมีการตัดกันของเส้น 2 เส้นนะครับผมในด้านล่างแล้วก็จะทะลุนะครับผมเส้นกลางขึ้นไปข้างบนนะครับจากการคาดการณ์นะครับผมราคาของ LUNC นะครับในช่วงนี้นะครับจะมีการเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ มาดูข้อมูลนะครับจากเว็บไซต์ LUNC Penguin กันนะครับในหน้าของ Top Burner นะครับผมจะแสดงให้เห็นถึงจำนวนของ Exchange นะครับที่ส่ง LUNC มาเผานะครับผมจากข้อมูลข้างบนนะครับเผยให้เห็นว่าจำนวนของเหรียญ LUNC นะครับที่ถูกส่งมาเผาทั้งหมดตอนนี้มีจำนวน 19,184 ล้านโทเค็นนะครับซึ่งแบ่งออกเป็น 2 ส่วนนะครับส่วนแรกก็คือมาจากการเผาเหรียญ LUNC นะครับ 12,983 ล้านโทเค็นคิดเป็นประมาณ 70% นะครับของจำนวนเหรียญ LUNC ที่ถูกเผาทั้งหมด และในส่วนที่2นะครับมาจากค่าธรรมเนียมในการทำธุรกรรม 1.2% นะครับจำนวน 6,201 ล้านโทเค็นคิดเป็นประมาณ 30% ของจำนวนของ LUNC ทั้งหมดนะครับ จำนวนของ Exchange ที่ส่งเหรียญ LUNC มาเผานะครับจำนวนปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมโดย Binance นะครับผมก็นำมาเป็นอันดับที่1นะครับโดยส่งเหรียญเนี่ยมาเผาทั้งหมดนะครับ 8,606 ล้านโทเค็นนะครับผมตามมาด้วยอันดับที่2นะครับก็คือ 1.2 Burn Tax นะครับผมได้ส่งเหรียญ LUNC มาเผานะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี้ ได้เพิ่มขึ้น 5,067 ล้านโทเค็นนะครับผมแต่พอมาถึงสัปดาห์นี้นะครับก็ได้เพิ่มขึ้น 6,201 ล้านโทเค็นนะครับผมเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะเลยนะครับ และอันดับที่ 3 อันดับที่ 4 อันดับที่5นะครับก็ยังไม่มีการส่งเหรียญนะครับมาตั้งแต่สัปดาห์ที่2นะครับผมนี่ก็เป็นข้อมูลจากสัปดาห์แรกนะครับโดยอันดับที่3นะครับเป็นของ Lunatic Token นะครับผมโดยส่งเหรียญมาเผา 2,156 ล้านโทเค็นโดยอันดับที่ 4 เป็นของ MEXC Exchange โดยส่งเหรียญ LUNC มาเผาด้วยจำนวน 1,005 ล้านโทเค็น และอันดับที่ 5 เป็นของ LUNC DAO ส่งเหรียญ LUNC นะครับมาเผาด้วยจำนวน 360 ล้านโทเค็น สรุปแล้วนะครับผมในสัปดาห์นี้นะครับจะเป็นสัปดาห์ที่3นะครับที่ Binance เนี่ยได้ส่งเหรียญ LUNC มาเผานะครับเดี๋ยวเราต้องรอดูกันนะครับว่าในสัปดาห์นี้ Binance เนี่ยจะส่งเหรียญ LUNC เนี่ยมาเผาเท่าไหร่นะครับผมพอที่จะเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของ LUNC ได้หรือไม่ แล้ว Exchange อื่นๆนะครับจะส่งเหรียญ LUNC มาเผาอีกหรือเปล่าจะมียอดรวมเท่าไหร่กันนะครับผมเดี๋ยวมาคอยติดตามกันดูนะครับ มาดูหน้าของ Burn Volume นะครับผมจะเห็นเหรียญของ LUNC นะครับที่ถูกเผานะครับด้วยวิธีการ burn นะครับคิดเป็น 13,005 ล้านโทเค็นนะครับผมเมื่อดูจากกราฟนะครับ มาดูในหน้าของ Top Holder กันบ้างนะครับผมในหน้านี้ก็จะเป็นการแสดงเหรียญของ LUNC นะครับแต่ละ Wallet นะครับที่มีการถือครองเอาไว้นะครับผมอันดับก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมจะมีเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับผม ใน 5 อันดับแรกก็ยังเท่าเดิมนะครับ มาดูข้อมูลจากเว็บไซต์ Terrality กันบ้างนะครับผม ในข้อมูลของเว็บไซต์ Terrality นะครับจะแสดงเห็นจำนวนเหรียญของ LUNC นะครับที่ถูกเผาทั้งหมดนะครับผมจำนวนเหรียญที่ถูกเผาอาจจะคลาดเคลื่อนนะครับจากเว็บไซต์ของ LUNC Penguin นะครับ จำนวนเหรียญนะครับที่ถูกส่งมาเผาทั้งหมดนะครับเป็นจำนวน 19,230 ล้านโทเค็นนะครับผมคิดเป็น 0.27% นะครับผมของจำนวนอุปทานหมุนเวียนทั้งหมดนะครับ ก็ที่มันเหมือนกันนะครับผมก็แบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับส่วนแรกก็มาจากการ burn นะครับผมเหรียญที่มาจากการ burn นะครับจำนวน 13,029 ล้านโทเค็นนะครับผมแล้วก็ในส่วนที่2นะครับจะมาจากการ burn tax นะครับผม 1.2% ด้วยจำนวน 6,201 ล้านโทเค็นนะครับก่อนจะจากกันไปนะครับมาดูราคาของ LUNC จาก CoinMarketCap กันก่อนนะครับ Terra Classic นะครับราคาซื้อขายวันนี้อยู่ที่ 0.0101 บาทนะครับโดยมีปริมาณการซื้อขายใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับอยู่ที่ 7,972 ล้านบาท โดยลดลงนะครับผม 2.94% นะครับใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา อันดับใน CoinMarketCap นะครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 33 โดยมูลค่าตลาดรวมนะครับอยู่ที่ 62,513 ล้านบาทและมีอุปทานหมุนเวียนอยู่ที่ 6.15 ล้านล้านโทเค็น ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับข่าวสารดีๆจากข่าวสารต่างประเทศ Bitkub Exchange เว็บไซต์ LUNC Penguin เว็บไซต์ Terrality และกราฟสวยๆจาก CoinMarketCap นะครับ ก่อนจะเข้าซื้อขายนะครับควรทำความเข้าใจและศึกษาข้อมูลก่อนนะครับ คลิปนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะชักชวนหรือเชิญชวนให้มาลงทุนในเหรียญ LUNC หรือเหรียญคริปโตเคอเรนซีแต่อย่างใดเป็นเพียงการนำเสนอข่าวสารรายวันและการแชร์ประสบการณ์เท่านั้นเพื่อประกอบการตัดสินใจ การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ